ค่ะทุกคนกินข้าวกันค่ะ วันนี้พี่ June นะคะ กินข้าวกับน้ำพริกกะปิค่ะทุกคน ใส่ลูกระกำลงไปหน่อยนะคะ นี่นะคะ ออกจะออกเผ็ดเปรี้ยวๆนะคะ หวานนิดๆแล้วก็จะมีพวกผักแต้มนะคะต่างๆ นี่ค่ะ ใบ ใบมะม่วงหิมพานต์นะคะ อร่อยนะคะ เนี่ยออกเปรี้ยวๆหน่อยนึง June ต้องกินผักเข้าไปเยอะๆแล้วก็นี่เขาเรียกใบอ่ะ ใบที่นี่เขาเรียกใบก้ามปูนะคะ เนี่ยมีมะขงมะเขือมีแตงกวาแล้วก็ อันนี้ของคนบนเกาะนะคะ เนี่ยเขาเรียกยอดสมุยนะคะ เกาะสมุยยอดสมุยนะคะก็เอามากินกับน้ำพริกด้วยแล้วพี่ June ก็มีแกงส้มปลานะคะ ราด ราดข้าวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงส้มหัวปลาแซลมอนนะคะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ อร่อยค่ะ นะทุกคน นี่ค่ะตักไปคำโตๆเลยนะคะ กินมะม่วง รสมะม่วงก็เอามาจิ้มเหมือนกันค่ะ งดปลาร้าหลายวันแล้วนะคะเจ็บคออยากกินมากเลย เพิ่งกินเผ็ดได้นะคะ กินน้ำพริกกะปิไปก่อน แตงกวา